รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อยู่ในช่วงรองลุยสวนนะคะเรายืนอยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะวันนี้เรามาเที่ยวชมสวนมังคุดกันค่ะมาดูว่าการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วก็หญิงเกษตรเนี่ยกับผลิตผลต่างๆเนี่ยมันใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างวันนี้มากับผู้นำเราค่ะท่านข่าวบัญชานะคะอาจารย์บัญชาค่ะสดาวงศ์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็ ที่อาจารย์มาที่นี่เนี่ยหมายถึงว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คือมันต้องเล่านิดนึงครับว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้ไม่ไม่ได้รู้จักกับพี่เขาเลยนะครับแต่คือมีทีมงานอีกคนนึง
ค่ะ
เขาได้มาแนะนำแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์มาแนะนำก่อนล่วงหน้าแล้วพอดีว่าเราก็มาติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีมาเจอพี่เขาพี่พี่เขาอยากจะทำมังคุดทุเรียนให้มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยแนะนำเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นะครับกับพี่เขามาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นทำทำใบเลยครับสะสมอาหารมาเลยนะครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำไมถึง อยากใช้คู่หูนะคะของเราหรือว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราพบเจอปัญหาอะไรบ้างในการทำสวนนะคะเดี๋ยวมารู้จักพี่เขาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ชื่ออรพันธ์สุวรรณรัตน์จ้า อยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ แปด ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดจ้ะ
ค่ะแล้วที่นี่เป็นสวนมีอะไรบ้างคะในสวนนี้
มีป่านี้จะมีมังคุดอยู่
ค่ะ
สองร้อยหกสิบ มีเงาะอยู่ เจ็ดสิบ แล้วก็จะมีอีกสวนหนึ่งมังคุดอยู่ สองร้อยเจ็ด ทุเรียนอยู่ สองร้อย กว่าต้นจ้ะ
ก็เหมือนเป็นสวนผสมเลยใช่ไหมคะอย่างนี้
จ้ะสวนผสมเลยค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่พี่จะใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอของเราเนี่ยค่ะที่มีทั้งคู่หูมหัศจรรย์ก็มีกรดอะมิโนแล้วก็ไคโตซานแล้วก็ปุ๋ยทางดินค่ะหญิงเกษตรเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
พี่มีปัญหาอะไรบ้างคะที่นี่
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ มังคุดจะสุกยากไม่ค่อยโต แต่ว่าพอมาใช้ปุ๋ยของหญิงเกษตร
ค่ะ
ช่วงที่เราทำใบใส่ปุ๋ย มังคุดก็จะแตกใบอ่อนได้เร็ว เราก็ทำใบได้เร็ว แล้วก็มังคุดก็จะออกดอกเร็ว เก็บได้เร็วค่ะ จ้ะ
มังคุดเนี่ยอายุกี่ปีแล้วคะที่เราเห็นอยู่นี่
สามสิบห้าปีค่ะ
สามสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีค่ะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าอายุเป็นไงคะอายุเขาเยอะแล้วใช่ไหมคะอันเนี้ย
อายุเยอะต้นใหญ่
จริงๆแล้วเขามีอายุได้ขนาดไหนคะมังคุด
เป็นร้อยปี
มังคุดมีเป็นร้อยสองร้อยปีค่ะ ไม่ตาย
อ๋อก็อยู่ได้ตราบใดที่เขายังสมบูรณ์อยู่ก็ยังให้ผลผลิตเราได้ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ความแตกต่างแล้วเดี๋ยวมันจะถามว่าวันนั้นเนื่องจากมันออกลูกหมายถึงมันสุกยากแก่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วจำนวนหมายถึงว่าผลผลิตของเขาล่ะคะมันดกไหมคะ
ไม่ดกค่ะ ผลผลิตไม่ดกเลย สุกก็ช้า แต่พอมาใช้ของเวอร์แพนฉีดยาสะสมอาหารตามที่อาจารย์แนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มังคุดก็ดกออกแทบทุกช่อ
อ่า
แล้วก็สุกไวค่ะ
อืม
ปกติหนูไม่เคยมีมังคุดชุดแรกขายแบบ
ค่ะ
สองร้อยโลอย่างเงี้ยไม่มี
อันนี้คือเดือน ตอนนี้คือเดือนเมษา
เดือนเมษา
นะวันที่เก้าแต่
จ้ะเขาเรียกมังคุดรุ่นแรกอะค่ะ
อันนี้คือรุ่นแรกใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ก็ได้ราคาอยู่ที่
จ้ะ หนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาท
จ้ะ
อันนี้ก็คืออยู่ต้นฤดูใช่ไหมคะ
ต้นฤดูค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้พูดถึงการแนะนำการใช้ละแล้วใช้ยังไงบ้างคะ
ใช้ก็คือหนูก็จะฉีดคู่หูมหัศจรรย์น้ำ หนึ่งพัน ลิตรหนึ่งซองหนึ่งขวดช่วง
ค่ะ
ช่วง
ที่ทำสะสมอาหาร
สะสมอาหาร
อ่า
ทำใบ
ค่ะ
พอช่วงทำลูกทำดอกหนูก็จะเป็นน้ำ หนึ่งพัน ลิตรไคโตซานหนึ่งขวด
ค่ะ
แล้วก็อย่างผงอาคารซองครึ่ง
ซองครึ่งอ่ะจะเห็นในปริมาณที่แตกต่างเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยอพอฉีดพ่นเนี่ยหมายถึงระยะเวลาในการพ่นนะคะกี่วันคะ
เจ็ดวันค่ะ
ต่อ เจ็ดวันครั้งอันนี้คือในการที่เราสะสมอาหาร
สะสมอาหาร
อ่าแต่นี้พอหลังจากที่สะสมอาหารแล้วพอเขามีตาดอกขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
ค่ะเรื่องของการสะสมละสะสมมานานแค่ไหนแล้วคะที่ใช้ตัวนี้มา
หนูจะฉีดสะสมทุกเจ็ดวันค่ะ
ทุกเจ็ดวันแล้วระยะเวลาที่ใช้คู่หูมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ฤดูกาล
ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยค่ะ
ต้นฤดูกาลก็คือ
ต้นฤดูกาลทำใบก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวปีที่แล้วปุ๊บหนูก็จัดการใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรเสร็จปุ๊บฉีดทำอาหารทางใบ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วก็จะทำเรื่อยมาเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดมาตลอด
หญิงเกษตรใช้ยังไงคะเนี่ย
ใส่โคนค่ะ
ใส่โคนหมายถึงว่ารอบทรงพุ่มหรือเปล่าคะหรือว่า
ลอกทรงพุ่มค่ะ
อ๋อรอบทรงพุ่ม
จ้ะ
หนึ่งโลถึงสองโล
อ่ากี่กิโลคะอาจารย์
หนึ่งโลถึงสองโล
ส่วนมากจะเป็นสองโลค่ะเพราะว่ามังคุดต้นใหญ่
อ๋อประมาณสองกิโล อ๋อต้นใหญ่แล้วกี่วันครั้งอ่ะ
มันใหญ่
ครึ่งเดือนครั้งค่ะ
ครึ่งเดือนครั้งก็คือสองกิโลเนาะค่ะแล้วก็คือรอบทรงพุ่มนะคะอ่าอันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรในช่วงของการบำรุงเนาะ
เดือนละสองครั้งจ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือการทำใบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การทำใบค่ะ
แล้วใบเนี่ยเขาทำกันกี่ใบคะมังคุด
ใบเดียวจ้ะ
ใบเดียวก็คือพอเราเห็นว่าใบเขาใบเดียวก็คือสมบูรณ์ละ
จ้ะ สมบูรณ์ละ
หรือว่ายังไงก็คือใบเดียว
ใบเดียวค่ะ
แล้วก็ จัดการเรื่องดอกเลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะก็คือในการเปิดตาดอกอันนี้ก็คือเราจะสะสมอาหารด้วยที่ลำต้นก็คือจะใช้คู่หูหรือเปล่าคะ
จ้ะ จ้ะใช้คู่หูค่ะ
แบบนั้นเนาะ ก็คือจะใช้คู่หูในการฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ก็คือหนึ่งขวดหนึ่งซองนะคะพ่นอันนี้ก็คือพ่นทั้งใบพ่นทั้งต้นเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ่าพ่นหมดเลยทุกเจ็ดวันนะคะในการสะสมอาหารหลังจากนั้นเนี่ยพอที่เราเห็นดอกเขาแล้วใช่ไหมคะ
ทุกเจ็ดวัน จ้ะ
ก็คือเห็นว่าพี่จะมีการใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็ช่วยช่วยป้องกันเหรอคะช่วยป้องกัน
ช่วยป้องกันเพี้ยค่ะนอกนั้นก็ฉีดเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์อย่างเดียวจ้ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะต้องฉีดทุกครั้งยาฆ่าแมลงต้องผสมทุกครั้งแต่พอมีคู่หูก็ใช้คู่หูอย่างเดียวยาฆ่าแมลงไม่ต้องแล้ว
ใช้แค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือไม่ต้องใช้
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อายุแล้วค่ะกว่าจะเก็บผลผลิตได้จากที่เขาเป็นดอกเนี่ย
จ้ะ
แล้วกว่าเราจะได้ผลผลิตเขาในการเก็บขายด้วยกี่วันกี่เดือนคะ
สี่เดือนค่ะ
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันจ้ะ
นานเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่พอใช้คู่หูนะคะจะล่นเวลามาเป็น
โอ้โห
เก้าสิบวันถึงร้อยวันสุกค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ แล้วที่เราเดินดูอยู่เนี่ยค่ะ เราเห็นว่าคือผิวเขา
จ้ะ
สวยมาก แล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะที่เขาบอกว่าไฟ
มัน จ้ะ
ครับ
เลี้ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีค่ะ
จะเป็นดอกเดียวหมดเลยค่ะ
เป็นดอกเดียวหมดเลย
ครับ คือมังคุดอ่ะก่อนที่จะออกออกดอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องหลักๆต้องต้องรู้ก่อนว่ามังคุดของเราเนี่ยนะครับ อ่ามันมีเรื่องสารอาหารหรือธาตุอาหารเนี่ยเพียงพอไหมเพราะงั้นหลายๆคนที่ทำสวนมังคุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างเช่นปีเนี้ยมังคุดทั่วๆไปเนี่ยก็จะไปออกรุ่นรุ่นสองกันเยอะนะครับ
อืม อืม
สองสามเยอะ
รุ่นแรกไม่ค่อยมี นะครับนะ
จ้ะ
มันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อากาศ
คือมันเกี่ยวกับหนึ่งครับความสมบูรณ์
อากาศค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อากาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
การสะสมอาหารไว้ดีก็ออกเร็ว
พี่เขาได้ใช้คู่หูเนี่ยฉีดพ่น
อ๋อ
ฉีดพ่นมาตลอดตั้งแต่เริ่มใส่ปุ๋ยเริ่มทำใบสะสมอาหารเพราะงั้นพอใบอ่อนมันแก่ปั๊บนะครับมันก็จะออกดอกเลยนะครับเพราะงั้นเพราะงั้นของเราคือมันสำคัญคือหนึ่งของธาตุอาหารที่อยู่ในในคู่หูเนี่ยครับอย่างเช่นเวอร์แพนน่ะมันจะมีธาตุล้วนหมดสิบสามธาตุหลัก
อืม อืม ค่ะ
นี่คือสำคัญมากเพราะงั้นต้นไม้เขาต้องการธาตุนะครับเพื่อในการไปสะสมในการเบ่งเรื่องของการออกดอกนะครับมันดอกก็จะออกดีออกสวยเพราะฉะนั้นจะเห็นมังคุดที่เนี่ยครับนะฮะ จะไม่ค่อยมีไฟเลี้ยวเลยนะครับนะฮะรุ่นแรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไม่มีเพราะงั้นลูกจะเป็นลูกเดี่ยวๆลูกใหญ่ๆนะครับเห็นทั่วๆรอบๆตัวนะครับนะเพราะงั้นหลายๆสวนมีดกเหมือนกันแต่จะเป็นไฟเลี้ยวเยอะ
อืม อ๋อ
ลูกจะถ้าลูกมะนาวครับนะลูกไม่ใหญ่
ลูกจะเล็ก
อ๋อแต่นี้แหม่มก็เคยเห็นว่าเวลาที่มาเขาใกล้จะออกดอกอะบางทีเหมือนดอกเลย
ครับ
จ้ะ
แต่กลายเป็น
เป็นใบค่ะ
เป็นใบ
เป็นใบ
จ้ะ
เออมันเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงคะมันเกิดจากอะไรคะ
ครับอ่าครับ อย่าให้น้ำ
มันเกิดจากการให้น้ำค่ะให้มากเกิน
หรือฝนนะครับ
อ๋อเราต้องควบคุมน้ำว่างั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะควบคุมน้ำอย่าให้ออกนอกทรงพุ่มค่ะ
ก็คือถ้าเราให้ อ๋ออย่าให้คือต้องให้น้ำอยู่ในทรงพุ่มถ้าออกข้างนอกนี่เขาโอกาสที่เขาจะเปลี่ยน
จ้ะ จะเป็นใบอ่อนได้เลยค่ะ
โอ้ จากดอกที่เราเห็นแบบ
จ้ะ
ความหวังมาแล้วใช่ไหมคะกลายเป็นใบไปซะงั้นน่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ก็ต้องรออีก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้อากาศร้อนมากอันนี้มันมีผลยังไงกับมังคุดบ้างหรือเปล่าคะเห็นว่าทุเรียนเองเนี่ยก็ประสบปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
จ้ะมังคุดก็คือพืชที่กินน้ำเยอะเหมือนกันค่ะเหมือนทุเรียนน้ำขาดไม่ได้เลยค่ะน้ำต้องให้ทุกวัน
ค่ะ อืม อ๋อก็คือต้องทุกวันเลย
จ้ะ
โชยโชย
ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหคือเราจะเห็นได้ว่าจากการที่พี่เขาค่อนข้างที่จะปฏิบัติเหมือน <laughs> ตรงตามเวลาเป๊ะ
จ้ะ
ใช่ครับ
เลยเนาะ แล้วก็เหมือนมีตารางในการทำสวนอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เห็นว่าลูกที่ออกมาเนี่ยค่ะค่อนข้างจะแบบสวยงามมากๆ
จ้ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการลดต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะทุกวันนี้จากที่เคยใช้เดิมๆเนี่ย
จากที่
พี่ใช้อะไรมาบ้างมันมันเยอะขนาดไหน
จากที่เคยใช้นี่คือจะต้องมีสารอาหารมาผสมกันรวมแล้วจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ขวด
ค่ะ
ในการฉีดแต่ละครั้งนะคะแต่พอใช้เวอร์แพนก็คือหนึ่งซองหนึ่งชุดอยู่จบเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องเปลืองต้นทุนเยอะ
ค่ะ แล้วแล้วมีเพิ่มอะไรอีกบ้างคะหลังจากที่ที่ใช้
เพิ่มแค่ยาฆ่าแมลงตัวเดียวค่ะยาเพี้ยยาหนอน
ค่ะ อ๋อจริงๆมังคุดนี่มีโรคเยอะไหมคะพี่
จ้ะ ไม่เยอะค่ะมังคุดเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะคะ แต่เป็นพืชที่บังคับให้เขาออกลูกไม่ได้
อืม
ถ้าเราสะสมอาหารให้เขาไม่พอเขาไม่ออกให้เราค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างทุเรียนทำสารได้เนาะ บังคับได้ใช่ไหมคะเงาะ
ทำสารได้จ้ะเงาะบังคับได้
เงาะนี่ก็บังคับได้เหรอคะ
บังคับได้ค่ะ
เหรอ รวมระยะเวลาที่พี่เขาใช้มาอยู่นี่ก็ประมาณเข้าปีที่สองแล้ว
ปีที่สองค่ะ
ก็ถือว่าปีนี้ก็คือใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะคะปีก็เริ่มจากทำใบเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่อีกสวนหนึ่งพี่บอกว่ายังกำลังเริ่มต้นอยู่
กำลังเริ่มต้นค่ะ
นะคะ แต่คิดว่าปีหน้าก็คือจะใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
แน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
นะคะ แล้วหญิงเกษตรก็คือด้วยเลย ทั้งทุเรียนทั้งอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเงาะนะคะ
ด้วยเลยค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็สรุปว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อน
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าถ้าพี่ ใช้เมื่อก่อนนี่ใช้มาหลาย ๆ อย่าง
จ้ะ
จากปัจจุบันนี้มันก็ลดเหลือแค่สามอย่าง ก็จะบวกเรื่องยาฆ่าฆ่าเพลี้ยเนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วคือมันช่วยเราลดต้นทุนได้
จ้ะ ใช่ช่วยลดต้นทุน
แล้วถ้าเราดูด้วยสายตานี่เลยเนี่ย พี่คิดว่าที่เนี่ยสวนเนี้ยสองร้อยหกสิบต้น
จ้ะ
พี่คิดว่า กี่ตันคะปีเนี้ย
ปีที่แล้วหนูได้มังคุดไปแปดตันแต่ปีนี้หนูประมาณคร่าวๆหนูต้องได้สิบห้าตัน
แปดตัน โอ้โห
จ้ะ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะเพิ่มขึ้น
จ้ะ
ด้วยด้วยจำนวนผลที่เราดูแล้วก็คือมากขึ้นที่เราเห็นด้วยสายตาเนาะ
มากขึ้น แล้วก็ที่ขายเก็บขายคือ
เก็บขายไปละ
หนึ่งลังจะมีอยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
แต่หนูเอาไปขายหนูจะได้อยู่ประมาณสามสิบกิโลจากจำนวนมังคุดเต็มลัง
เท่าคนเท่าเท่ากับคนอื่น
ก็คือน้ำหนักมากขึ้น
น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
แต่ของเราเพิ่มขึ้น
อ๋อ
จ้ะเราหนักกว่าคนอื่นห้ากิโล
ห้ากิโล
จ้ะ
แล้วตอนนี้กิโลละร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทนะคะ
ตอนที่เก็บแรกๆสองร้อยค่ะ
ค่ะ นี่อีกกี่วันคะเนี่ยถึงจะเก็บคิดว่าจะเก็บได้เรื่อย
เก็บตอนนี้เก็บเก็บทุกวันเว้นวันเลยค่ะ
ตอนนี้เก็บวันเว้นวันเมื่อวานก็
เก็บวันเว้นวันเมื่อวานเก็บไปค่ะ
ไปสีตะกร้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็จะเก็บ มังคุดนี่เขาจะไล่เก็บเรื่อยๆใช่ไหมคะ
จ้ะเก็บวันเว้นวันไปเรื่อยๆสายเลือดขึ้นจ้ะ
หมายถึงว่าดู ดูที่เขาเรียกสายเลือดนะคะค่ะ พอสายเลือดขึ้นปั๊บเราก็เก็บเลย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวอย่างนั้นให้พี่เขาฝากความประทับใจดีกว่าเนาะว่าการใช้คู่หูกับหญิงเกษตรเนี่ยค่ะปุ๋ยเม็ดเนี่ยหรือที่เรียกว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยพี่เขามีความประทับใจอะไรแล้วก็อยากจะบอกทางบ้านว่ายังไงว่า คือวันนี้มันอาจจะมีหลายๆท่านนะคะพี่ที่เขายังไม่เคยใช้หรือว่าไม่กล้าใช้แล้วจะให้เขาลองยังไงดีให้เขายังไงให้เขาแบบอยากใช้อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
เชิญชวน
จ้ะ ก็ขอบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนทุกคนนะคะ เราทำสวนปีละหนึ่งครั้งได้เก็บผลผลิตปีละครั้งเดียว จะรวยหรือจะจนก็อยู่ที่ ครั้งเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นประหยัดต้นทุนนะคะแล้วก็การดูแลที่ง่ายไม่ยุ่งยาก อยากแนะนำเพื่อนๆใช้สามเกลอเวอร์แพนค่ะใช้แล้วไม่ผิดหวัง บอกต่อได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ
ค่ะ ก็คือปุ๋ยเราที่ใช้อยู่ก็คือไม่แพงนะคะใช่ค่ะ
ไม่แพงค่ะ
ก็คือช่วยลดต้นทุนได้แน่นอนในส่วนของ
แน่นอนค่ะ
ราคาด้วยแล้วก็วิธีการใช้ก็ทำให้ช่วยลดต้นทุนได้นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ และอาจารย์อยากฝากอะไรถึงทางบ้านบ้างคะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับหลายๆคนนะครับคือสมัยเนี้ยครับจะมีชาวสวนมือใหม่ มือสมัครเล่นแล้วก็มีเกจินะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือสมัครเล่นจะเยอะมากเพราะงั้นบางทีเราลองผิดลองถูกมันเสียหายนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับวันวันนี้ถ้าใครที่สนใจหรือได้ฟังไปจากคุณพี่วิงที่พูดไปเนี่ย
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ก็ลองศึกษาเรื่องของคู่หูได้นะครับเรามีสมาชิกทั่วประเทศนะครับหรือว่าสนใจก็ติดต่อสมาชิกหรือที่
ค่ะ
เวอร์แพนของเราได้ครับนะฮะก็วันนี้รับรองนะครับถ้าเราได้ใช้นะครับมันดีต่อต้นไม้ดีต่อดินเพราะงั้นทำสวนต้องดูดินนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ดูต้นไม้ดูดินเป็นหลักเพราะงั้นผลผลิตจะเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเพราะงั้นเราก็ปลอดภัยนะครับเพราะเราไม่ต้องไปเจอกับสารพิษสารเคมีอย่างต่อเนื่องและข้อสำคัญคือใช้เวอร์แพนประหยัดครับตอบโจทย์ได้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหรือการแนะนำนะคะ จะมีหลายๆช่องทางมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ เราจะมีผู้นำของเราที่คอยดูแลอย่างเช่นอาจารย์ปัญชาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาดูแลตามสวนก็คือต้องต้องใกล้ชิดเนาะแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
ต้องดูแลตลอดครับ
ต้องเข้าถึงค่ะ เพราะว่า ความเสียหายเนี่ยคือมันอาจเกิดขึ้นได้ในพริบตาเดียวเองนะคะ
ผิดขั้นตอนไม่ได้จ้ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จากที่เมื่อกี้พี่บอกจะรวยหรือไม่รวยก็เอาละตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะตรงนี้แหละเพราะว่าปีมีครั้งเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดังนั้นก็อยากให้หลายๆท่านนะคะว่าวันนี้ท่านไม่ใช่หนูทดลองยาแล้วนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยแปดปีแล้วค่ะ ปีนี้นะคะแปดปีแล้วที่เราทำตัวสามเกลอของเรามานะคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ซึ่งมันมีผลงานวิจัยแล้วก็มีการใช้ที่ผ่านมาแปดปีเนี่ยเยอะมากๆ ต้องบอกว่ามีเกษตรกรที่ใช้เยอะมากๆแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าของเราเนี่ยถ้าใช้ดีใช้ชอบแล้วบอกต่อนะคะ
ค่ะ
มันมีรายได้กลับมาแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิงมากเลยค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ให้เราเข้ามาชมสวนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนะคะ ความสวยงามของสวนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดหรือจะเป็นทุเรียน แล้วก็รวมถึงเงาะด้วย
จ้ะ
ที่พี่บอกว่าโอ้โหมันสวยงามมากๆเลยนะ มันแปลกตาไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมสวนกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้